แซ่บขยี้ใจไฉไลขยี้ทรวง มุกดา ปล่อยของรูปย้อนแสง แต่ความเซ็กซี่แยงตาสุดๆ มุกดานรินทร์รัก นางเอกสาวสวย ปล่อยของรูปย้อนแสง แต่ความเซ็กซี่แยงตาสุด สุดงานนี้ คนแห่ไลค์และแชร์รูปมากมาย พร้อมบอกสวยเกินต้านจริงๆ ไม่ได้มาเล่นๆกันเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวสวย มุกดานรินทร์รัก ที่ทำอะไรก็ปัง และน่าสนใจไปเสียหมด ยิ่งความสวยของเธอด้วย แล้วบอกเลยยืนหนึ่งหาคนเทียบยากมากๆ ล่าสุด สาวมุกดาเปิดโหมดเซ็กซี่เบาๆให้แฟนๆ เห็นผ่านโลกออนไลน์ ด้วยการนุ่งบิกินี่อวดหุ่น และความเซ็กซี่กระชากใจในอินสตาแกรม โดยเธอลงรูปและคลิปไป ซึ่งเป็นรูปที่ย้อนแสงเบาๆ แต่เห็นความปังของเธอได้อย่างชัดเจน ซึ่งสาวมุกดาลงรูปไปไม่กี่นาที ก็ทำเอาแฟนๆ พากันตกใจ และรีบมาไลค์มาชมกันยกใหญ่ โดยหลายคนบอกว่าอยากให้อวดอีกอยากให้โชว์ความสวยบ่อยๆ เพราะชอบสาวมุกดาหนักมากนั่นเอง